คนซึ่งเขาเลือกที่จะสู้โดยเป็นสิ่งที่เขาเลือกเขาไม่หนีหรอก เพราะฉะนั้นเอาจริง ๆ แล้วคุณไม่ต้องมานั่งล่ามโซ่ หรือใส่โซ่ตรวน หรือใส่กุญแจข้อมือกุญแจเท้าหรอก คนที่เขาเลือกที่จะสู้โดยที่ไม่หนีเนี่ยเขามีจรรยาบรรณและเขามีจิตวิญญาณเนี่ยสูงไปกว่าคนอย่างผมซึ่งใช้แค่ปาก เขามีจิตวิญญาณในการเป็นนักสู้เป็น social justice warrior ซึ่งเหนือไปกว่าผู้แทนราษฎร และแน่นอนเหนือไปกว่าคนซึ่งหนีคดี นะเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันหมดยุคหมดสมัยแล้วที่คุณจะไปหาเรื่องล่ามโซ่ conscientious objector ของกลไกของ regime ผมคิดว่าถ้าเขาเป็น conscientious objector ของกลไกของ regime เนี่ยนะฮะ เขามีความกล้าหาญและมีจรรยาบรรณที่สูง และเมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยคุณเอาโซ่ตรวนไปล่ามเขาเนี่ยมันไม่เหมาะสมและไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นที่ธงชัยวินิจกูลได้ไปยืนพูดเมื่อวานนี้ที่เป็นการอ่านแถลงการณ์อ่านแถลงการณ์ได้ถูกต้อง และผมเห็นด้วย เขาเป็น conscientious objector ของกลไกของ regime และเขามีความกล้าหาญที่จะยอมที่จะเสียเวลาที่เขาจะมีโอกาสอยู่กับครอบครัว โดยการที่จะไปนอนในเรือนจำเพื่อบางสิ่งบางอย่างที่เอาจริง ๆ แล้วในหลายประเทศก็จะถูกตีความตามกฎหมาย ว่าเป็นเพียง the ability to have freedom of expression แค่นั้น nothing more และนี่นอกเหนือจากประเด็นนะที่เวลาอยู่ในเรือนจำเนี่ยไม่มีอะไรให้ดูเลยยกเว้นโมโนอ่ะ ผมเคยไปเยี่ยมคนซึ่งต้องอยู่ในเรือนจำนะฮะ แล้วเขาก็เล่าให้ผมฟังว่ามันก็มีแค่ช่องโมโน ซึ่งช่องโมโนก็ดีนะฮะ ผมไม่มีปัญหาอะไรกับช่องโมโน เพราะว่ามันมีหนังดีๆให้ดูเยอะ แต่ว่าเขานั่งดู YouTube ซึ่งมีอรรถรสในการวิเคราะห์ข่าวเกี่ยวกับชาติบ้านเมืองแบบนี้เขาก็ดูไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เป็นการจำคุกในประเทศแถบสแกนดิเนเวียไงที่มีปลาแซลมอนให้กิน มีซอสเบนิส มีเคเบิลทีวี มีเตียงให้นอน มีโซเชียลมีเดียให้ใช้ มีเน็ตให้ดู มันเป็นการจำคุกในกรณีที่ในขณะจำคุกเนี่ยก็มีการละเมิดสิทธิผู้ซึ่งถูกคุมขังในเรือนจำไปด้วย ในขณะที่ในสังคมก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าเออพอนักการเมืองซึ่งเคยหนีคดี พอสลับขั้วไปช่วยเหลือฝั่งขวา ก็ได้รับสิทธิพิเศษ อย่างไรก็ดีพูดถึงอานนท์นำภาเมื่อวานนี้ศาลอาญาได้อ่านคำวินิจฉัยนะครับแล้วก็เป็นคำวินิจฉัยที่ไม่ใช่แค่อานนท์ที่เป็นจำเลยนะฮะแต่ว่าเพนกวินพริษฐ์ชิวรักษ์พริษฐ์ผมเคยสัมภาษณ์นะฮะในสมัยที่เป็นพิธีกรที่ Voice ตอนนั้นคุณแม่พริษฐ์เป็นคนพามา แล้วก็ตอนนั้นเพนกวินเรียนหนังสือเก่งมากนะฮะเรียนอยู่ที่เตรียมแล้วก็เก่งประวัติศาสตร์มาก แล้วก็มีแววว่าสามารถเป็นอาจารย์ได้เลยนะฮะคุณแม่เขาพามา ผมก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นผมจะเตือนเขาอย่างไรว่าในเมืองไทยเนี่ยคุณสู้กับฝ่ายขวาเนี่ยมันยากที่จะอยู่รอดอย่างไรก็ดี ผมก็ไม่แน่ใจว่าถ้าผมเตือนเขาในตอนนั้นมันจะช่วยอะไรได้นะฮะแต่ว่าประเด็นก็คือว่าในที่สุดเนี่ยเพนกวินในวันนี้เขาก็หาหาที่หาทางไปที่ปลอดภัยสำหรับเขาณเวลานี้ด้วยความจำเป็น ส่วนอานนท์เนี่ยนะฮะเขาก็ถูกคุมขังต่อแล้วคำสั่งจำคุกก็มาอีกเมื่อวานนี้ รอบนี้โดนไปอีก สอง ปี ความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ความผิดตามพรบ บควบคุมการโฆษณาโดยใช้เครื่องขยายเสียงเป็นกฎหมายซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะฮะเรื่องใช้เครื่องขยายเสียงนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องอื่นๆนะครับโดยรวมเมื่อวานนี้อานนท์โดน สอง ปี ธงชัยวินิจกุลนะครับสอนอยู่ที่วิสคอนซินเมื่อก่อนนะครับในปัจจุบันอาจารย์ธงชัยเนี่ยคือนักวิชาการด้านประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์กิตติคุณนะฮะประจำภาควิชาประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้และประวัติศาสตร์ไทยด้วยที่วิสคอนซินอาจารย์ธงชัยเขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่าเขาได้แสดงความวิตกมาหลายครั้งแล้วเกี่ยวกับระบบกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมที่มีปัญหาและควรที่จะต้องปฏิรูปหรือยกเครื่องครั้งใหญ่รวมทั้งที่เกี่ยวกับนักโทษการเมืองโดยเฉพาะการไม่ให้ประกันตัวเหล่านี้ยังเป็นปัญหาสำคัญมากแต่ว่าเมื่อวานนี้ที่อาจารย์เขาไปเคลื่อนไหวมันมีเรื่องหนึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องประกันหรือไม่ประกัน หรือแม้กระทั่งประเด็นเกี่ยวกับรายละเอียดของหนึ่ง หนึ่งสองนี้อันนี้เข้าไปประเด็นอีกวาระหนึ่งและนั่นก็คือกฎหมายต่างๆว่าด้วยการใส่โซ่ตรวนนะฮะและกุญแจเท้าเนี่ยมันขัดต่อกฎหมายอย่างไรบ้างรวมทั้งขัดต่อพรบป้องกันและปราบปรามการทรมานตามที่ทนายและนักกฎหมายได้อธิบายแล้วในฐานะคนที่ศึกษาประวัติศาสตร์ตามประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเครื่องพันธนาการในระบบราชทัณฑ์ไทยที่บัญญัติในพรบราชทัณฑ์หลายฉบับตลอดร้อยปีที่ผ่านมานับตั้งแต่ สองสี่หกหนึ่ง มาจนถึงฉบับล่าสุดในปี สองห้าหกศูนย์ ยุคต่างๆเครื่องพันธนาการเปลี่ยนแปลงเพื่อลดทอนความทรมานของผู้ต้องหาลดความป่าเถื่อนโหดร้ายลดความไม่เหมาะสมกับความเป็นมนุษย์ของนักโทษจากโซ่หนักเส้นใหญ่ถึงเส้นเล็กลงเบาลงจากตรวนวงแหวนเหล็กถึงกุญแจข้อเท้าบางช่วงยกเลิกโซ่ตรวนที่ขาและข้อเท้าพันธนาการของผู้ต้องหาออกจากเรือนจำมีเพียงกุญแจมือเท่านั้นบางช่วงผู้ต้องขังที่ยังไม่ต้องคำพิพากษาถึงที่สุดไม่ต้องใส่เครื่องพันธนาการด้วยซ้ำแต่การใส่เครื่องพันธนาการยังคงอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ด้วยเหตุผลอันเดียวเหมือนเดิมตลอดร้อยปีคือป้องกันการหลบหนีคือใช้เหตุผลนี้เป็นข้ออ้างนะฮะจากฝ่ายซึ่ง ต้องการใช้เครื่องพันธนาการคราวนี้อาจารย์ธงชัยเขาชี้ให้เห็นว่ากฎหมายแทบจะทุกฉบับเนี่ยให้ผู้ควบคุมมีอำนาจใช้ดุลพินิจใส่เครื่องพันธนาการกับผู้ต้องขังบางรายได้แล้วแต่กรณี แต่บางช่วงรวมถึงปัจจุบันเหมารวมไปหมดว่าผู้ต้องหาอาจจะหลบหนีทั้งยุ่งยากต่อเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์จึงใส่เครื่องพันธนาการทุกรายการเหมารวมเช่นนี้เท่ากับทำให้ข้อยกเว้นกลายเป็นแนวปฏิบัติทั่วไปเป็นการเหมารวมอย่างโหดร้ายไม่ตรงกับข้อเท็จจริงและไม่สนใจกับหลักมนุษยธรรมและความเป็นมนุษย์ของนักโทษส่วนใหญ่เอาปัญหาที่เกิดจากนักโทษจำนวนน้อยนานๆครั้งและความไม่สะดวกของเจ้าหน้าที่มาเป็นเหตุผลที่ก่อให้เกิดความปฏิบัติอย่างโหดร้ายกับนักโทษอื่นๆทั้งหมดเช่นนี้จึงย่อมไม่เป็นธรรมอย่างยิ่งอาจารย์ธงชัยเมื่อวานนี้นะฮะในวันที่อานนท์เขาโดนคุกอีกสองปีเนี่ยเขาได้แถลงการเรื่องนี้นะครับโดยมีองค์กรภาคประชาสังคมซึ่งไปร่วมด้วยนะครับแล้วอาจารย์ธงชัยเขาก็บอกอย่างนี้เขาบอกว่าในฐานะประชาชนคนหนึ่งที่มาร่วมฟังการพิจารณาคดีของอานนท์เขาบอกว่าเขามีโอกาสไปฟังการพิจารณาคดีของอานนท์ก่อนหน้านี้ สามถึงสี่ ครั้งทุกครั้งจะเห็นถูกล่ามด้วยกุญแจข้อเท้าและโซ่ที่ตรึงขาสองขาไว้ให้เดินไม่ได้ถนัดและไม่ให้ใส่รองเท้า แม้กระทั่งในวันที่เขาทำหน้าที่ทนาย อานนท์เองก็อยู่ในชุดนักโทษที่มีกุญแจข้อเท้า มีโซ่ล่ามและไม่สวมรองเท้าเช่นกัน ภาพที่เห็นน่าเวทนาและรู้สึกกระทบความรู้สึกว่าทำไมต้องปฏิบัติต่อคนที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเช่นนี้ อาจารย์ก็ตั้งคำถามอาจารย์ธงชัยก็บอกว่าอานนท์เป็นทนายความมีความรู้มีความสามารถสูงเป็นที่เคารพของผู้คนจำนวนมากเป็นบุคคลสาธารณะที่เรารู้จักกันดีว่าสุภาพน่านับถือเขาไม่ได้มีพฤติกรรมพยายามหลบหนีไม่ได้มีความประพฤติผิดทำร้ายใครไม่มีอำนาจและมิได้ใช้อำนาจในทางที่ผิดหรือมิชอบอย่างอีกหลายคนที่ลอยหน้าลอยตาอยู่ในสังคมคนแบบนี้สมควรได้รับการยกย่องไม่ใช่ปฏิบัติต่อเขาราวกับไม่ใช่มนุษย์เต็มคน ใช้วิธีการปฏิบัติกับเขาราวไม่ใช่มนุษย์เต็มคน คราวนี้บอกนิดนึงก่อนว่าการเคลื่อนไหวในเชิงสัญลักษณ์ของธงชัยวินิจกุลเนี่ยถูกต้องเหมาะสมและดีมากแต่ว่าถามว่าทั้งหมดนี้จะมีผลต่อเรจีมแล้วก็จะมีการไปปฏิบัติปรับปรุงให้ไม่ปฏิบัติต่อผู้ซึ่งถูกคุมขังเช่นนี้หรือไม่ไม่มีหรอก ถ้าคุณจะทวงถามจิตสำนึกจากความโหดเหี้ยมโดยตั้งใจเนี่ยซึ่งต้องการ publicly humiliate คือการที่มีการใส่โซ่ตรวนในลักษณะนั้นหรือการที่จะมีแม้กระทั่งชุดที่ใส่สีของชุดและชุดที่ใส่ทั้งหมดนั้นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมฮะ เขาเรียกว่า public humiliation ritual ทำไมผมใช้คำนี้ก็เพราะว่าผมรู้สันดานคนซาดิสมันเป็น public humiliation ritual มันเป็นความตั้งใจในการสร้างความรู้สึกละอายสำหรับคนซึ่งถูกล่ามไว้โดยโซ่ตรวนแบบนี้ ที่ธงชัยวินิจกุลพูดถูกเป๊ะ แต่ไม่ต้องกังวลจะไม่นำมาสู่ความเปลี่ยนแปลง Public humiliation ritual เนี่ย มันได้รับการลงมือและสั่งการด้วยความรู้สึกที่ว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันถูกต้องมัน righteous it is the righteousness of the right นี่แหละ ที่ violate citizenry นะฮะและเป็นการละเมิดราษฎร righteousness of the right ละเมิดราษฎร โอเคกลับไปที่ที่ธงชัยวินิจกุลได้พูดพระราชบัญญัติราชทัณฑ์ทุกฉบับรวมทั้งฉบับปี สองห้าหกศูนย์ ที่ปัจจุบันมีมาตรา ยี่สิบเอ็ด บัญญัติห้ามใช้เครื่องพันธนาการแก่ผู้ต้องขังเว้นแต่เพียงบางกรณีเช่นเมื่อผู้ต้องขัง ถูกคุมตัวไปนอกเรือนจำและเจ้าหน้าที่ของรัฐมีหน้าที่ควบคุมเห็นเป็นการสมควรที่ต้องใช้เครื่องพันธนาการ จะเห็นได้ว่าเจตจำนงของกฎหมายห้ามใช้เครื่องพันธนาการแต่ให้ใช้ได้เป็นข้อยกเว้นเท่าที่จำเป็นเช่นกรณีนักโทษอุกฉกรรจ์นะฮะหรือสงสัยหรือมีประวัติพยายามหลบหนีนักโทษส่วนข้างมากมิได้มีพฤติกรรมหรือประวัติเช่นนั้นและมิได้มีข้อหาหรือประกอบอาชญากรรมอย่างอุกฉกรรจ์แต่อย่างใดแต่ถ้าว่าทุกวันนี้การใส่เครื่องพันธนาการได้กลายเป็นแนวทางในการปฏิบัติอย่างปกติ สำหรับแทบจะทุกกรณีเมื่อมีการออกจากเรือนจำมิใช่ข้อยกเว้นอีกต่อไป จึงน่าจะถึงเวลาแล้วที่การใส่เครื่องพันธนาการ ควรจะเป็น ข้อยกเว้นตามเจตจำนงของกฎหมายไม่ใช่แนวปฏิบัติตามปกติจนต้อง จนต้องมาร้องเรียนให้มีการปลดพันธนาการเป็นกรณียกเว้น ธงชัยวินิจกุลบอกว่าความวิตกว่าผู้ต้องหาอาจจะหลบหนีนั้นโดยสถิติและโดยสามัญสำนึกเป็นไปได้น้อยมาก เพียงไม่กี่คดีการเหมารวมว่านักโทษส่วนใหญ่พยายามหลบหนีจึงต้องพันธนาการย่อมไม่ถูกต้องเป็นการเหมารวมที่โหดร้ายยิ่งไปกว่านั้นการหลบหนีมักเกี่ยวข้องกับการทุจริตหรือมีผู้ช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เกือบทั้งหมดปฏิบัติหน้าที่อย่างสุจริตย่อมเพียงพอที่จะไม่ให้เกิดกรณีดังกล่าวได้ง่ายๆในเมื่อการหลบหนีเป็นเพียงข้อยกเว้นการพันธนาการก็ควรเป็นข้อยกเว้นในกรณีเพื่อความปลอดภัยของการพิจารณาคดีเท่านั้นก็คือถ้ามันจะไม่ไม่ปลอดภัยต่อผู้ซึ่งอยู่ในห้องศาลนะฮะในกรณีอานนท์นั้นไม่ไม่ปรากฏว่าพฤติกรรมหรือประวัติที่พึงสงสัยหรือมีประวัติพยายามหลบหนีแต่อย่างใด สาม ผู้พิพากษาบนบัลลังก์อัยการผู้ฟ้องทนายและวิญญูชนในห้องพิจารณาคดีล้วนเป็นอารยชนที่เข้าใจด้วยดีสามัญสำนึกว่าการปฏิบัติต่อมนุษย์ด้วยกันอย่างป่าเถื่อนเป็นอย่างไร น่าเวทนาน่ารังเกียจขนาดไหนการพันธนาการนักโทษซึ่งส่วนใหญ่มิได้คิดหรือมีพฤติกรรมหลบหนีย่อมเป็นที่กระทบกระเทือนต่อจิตใจของอารยชนอย่างเราท่านแน่นอนแล้วทำไมจึงต้องสืบทอดการปฏิบัติอันป่าเถื่อนเช่นนี้ต่อไปยิ่งผู้ซึ่งถูกพันธนาการเป็นบุคคลน่าเคารพยกย่องยิ่งน่าฉุกคิดว่าแนวทางปฏิบัตินี้เหมาะสมหรือไม่ถึงเวลาหรือยังที่จะต้องทบทวนแนวปฏิบัติที่ไม่เหมาะสมอาจารย์ธงชัยเขาพูดยาวไปสู่หลายประเด็นนะครับแต่ผมคิดว่าหลักใหญ่ใจความที่เขาได้เอ่ยถึงเนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์ ปัญหาการใส่ตรวนราวกับสังคมไทยยังป่าเถื่อนอยู่เช่นนี้สามารถแก้ไขได้โดยระดับการสั่งการของอธิบดีและรัฐมนตรีโดยประกาศเป็นนโยบายของรัฐบาลเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่หน่วยราชการพึงรับไปปฏิบัติคำถามคือใช่หรือไม่รัฐมนตรีหรืออธิบดีเนี่ยสามารถสั่งการได้หรือไม่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเช่นนั้นตามที่อาจารย์ธงชัยได้ระบุมามันเหมือนกับว่าถ้าอธิบดีหรือรัฐมนตรีสั่งการก็เปรียบเสมือนเป็นการลองของ ผมไม่แน่ใจว่าอธิบดีและรัฐมนตรีเขากล้าสั่งการเรื่องพวกนี้พูดตามตรงถ้าผมจะเห็นแย้งกับธงชัยวินิจกุลในประเด็นนี้ในประเด็นในทางปฏิบัติอานนท์นำพานะครับได้รับรางวัลมูลนิธิสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตยจากเกาหลีใต้เมื่อปี สองห้าหกสี่ ล่าสุดเขาได้รับรางวัล Frontline Defenders Award นะฮะ สองห้าหกแปด ดังนั้นคดีของเขาย่อมอยู่ในสายตาของนานาชาติจำนวนมากโอเคผมไม่ได้แคร์ว่านานาชาติมองอย่างไรผมมองว่าจริงๆแล้วคนไทยเนี่ยต่อให้ถูกดำเนินคดีอยู่ก็มีศักดิ์ศรีเพราะฉะนั้นไอ้พันธนาการซึ่งไม่จำเป็นเนี่ยซึ่งเป็นสิ่งที่ผมเรียกอีกครั้งเป็นภาษาอังกฤษมันคือ public humiliation ritual นะฮะมันไม่ได้มีไว้เพื่อป้องกันการหลบหนีหรอกมันมีไว้เพื่อให้คนซึ่งถูกล่ามโซ่แบบนั้นเนี่ยรู้สึกว่าตนเองเป็นคนชั่วร้ายเป็นคนไม่ดีเป็นคนซึ่งทำในสิ่งที่ผิดไปทั้งๆที่โดยมโนสำนึกของตัวเขาเขาไม่ได้ทำอะไรผิดและโดยมาตรฐานสากลเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดมันแค่ผิดเพราะบังเอิญอยู่ในประเทศไทยแล้วทำสิ่งนั้น และเมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยเจ้าตัวถ้าเกิดยอมจำนนต่อสามัญสำนึกของผู้ซึ่งบังคับใช้กฎหมายอย่างซาดิสก็แปลว่าเจ้าตัวเนี่ยทรยศ integrity ของตนเองบังเอิญอานนท์นำพามี integrity เขาก็เลยสู้แบบแบบนี้แล้วเขาก็ไม่ยอมจำนนนะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้อาจารย์ธงชัยวณิชกุลก็ไปอ่านนะครับพูดถึงเรื่องนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรื่องนี้จะเป็นคลิปย่อยนะครับให้อานนท์นำพา นะให้อานนท์นำพานะครับที่ยังสู้อยู่ต่อไปในแบบที่ เป็น conscientious objector of the way the regime is นะฮะ